สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับ วันนี้เราอยู่กับเซเลบชื่อดังนะครับจากนิวซีแลนด์นะผม
ใช่
และนั่นคือ
เราลูกตาล
จากช่อง I am LOoktan นะครับ
อ่าเก่งมากดังไม่ไหวดังทะลุจอ
<laughs> พาพาเที่ยวนิวซีแลนด์แต่ว่าดังจากรีวิวเทสลาโอเคทุกคน แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสองล้อนิยมนะครับ กับเจ้าของร้านสุด cool
สวัสดีครับผมร้านกาแฟสองล้อนิยม
อยู่ต่อกันเจ้าพ่อเสือ เป็นเจ้าของช่อง YouTube นะครับ ช่องอะไรครับ
Mickey Lek
Mickey Lek ตามช่อง YouTube ทุกคน นั่งอยู่นี้ ก็เดี๋ยวจะพาลูกตาลไปกินไปเที่ยวแถวๆนี้นะครับ มาจากนิวซีแลนด์กำลังจะกลับแล้วไง ก็เลยต้องแวะมาเจอกันก่อนเนาะ ส่วนร้านนี้ฝากไว้ก็อยู่ตอกช่าง
ช่างทอง
ช่างทองนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ร้านสองล้อนิยม
เอ้ยขอรีวิวขอรีวิวกาแฟก่อน
กาแฟดีมากดูทุกคนลูกตาลกินเหลือแต่นม กินแต่กาแฟ อันนี้ก็กินหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านนอกก็มีเจาะถนนนะครับ ตอนนี้ก็ดังอีกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งแมปร้านพี่ป๊อปไว้ให้นะสองล้อนิยมเปิดจันทร์ถึงเสาร์
เสา
อ่า เปิดตั้งแต่หกโมง ถ้าวันธรรมดาก็ปิดสามโมงอ่า
ใช่
วันเสาร์ก็ปิดเที่ยง
เที่ยงบ่ายโมง
บ่ายโมงเที่ยงนะครับ
อ่า
ก็แวะมาได้ถ่ายรูปสวยมาก ร้านนี้แบบ ใครเข้ามาจะนึกว่ามีแบบมีเบียร์มีอะไรใช่ป่ะ
อ่าไม่มีเบียร์นะขายแต่กาแฟ
จริงๆไม่มีมีมีแต่กาแฟ
เนี่ยกาแฟ
มีข้าวมีขนมปัง
กาแฟดีมาก
เออ หลายอย่างนะครับ
เหมือน
เดี๋ยวเราจะพาลูกตาลไปไหนต่อ เดี๋ยวรอติดตามต่อนะครับทุกคน เก๋ <laughs> อ๋อ อีกนิดนึง
อะไรอะไรอะไร
ใครถามน้องนุ่นหายไปไหน แซวก่อน ยังไม่ตื่น <laughs> น้องนุ่นอยู่บ้านยังไม่ตื่นนะครับผม
เมามอยนะเมามอยนะเมามอย
มามอยมามอยมามอยถ้าน้องนุ่นมาดูคลิปก็วันหลังก็ตื่นบ้างก็ได้
อร่อย
<laughs>
ไม่หัวเราะเสียงดัง
โอเค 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าจะพาไปไหนต่อนะครับผม นี่ร้านแรกนะครับทุกคนที่พาลูกตาลมานะครับ นั่นก็คือกอพาณิชย์ข้าวเหนียวมะม่วงที่ อร่อยข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมูนที่อร่อยที่สุด ก็ตรงนี้ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ ส่วนตอนเย็นเนี่ยก็แล้วแต่ลูกค้านะห้าโมงหกโมงมีมะม่วงขายอยู่ด้านหน้าด้วยนะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวลูกตาลกำลังซื้ออยู่ดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับกอพาณิชย์นะ อร่อยมากนี่ขอบอกเลยสังขยาก็อร่อยผมชอบ เดี๋ยวลองดูว่าลูกตาลจะได้อะไรนะครับผมเรียบร้อยครับผมได้อะไรมาครับ
ได้ข้าวเหนียวมา
อ่า
สองอัน
แล้วก็
แล้วก็สังขยา
โอ้แล้วก็มะม่วงสองโลเดี๋ยวไปเก็บที่รถก่อนเดี๋ยวพาไปกินที่อื่นต่อ <laughs> อันนี้มาซื้อมาซื้อ
ซื้อเฉย
ซื้อเฉยๆซื้อเฉยๆนะทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้เราไปกันต่อนะครับ ที่บางลำพูนะ แล้วก็วันนี้พานั่งหมูเมย์ลูกตาลเคยนั่งไหม
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกเฮ้ยมันมันดีมากทุกคน
เฮ้ยเหมือนตุกตุกแต่ว่าใหญ่กว่า
สบายกว่า
มีฝั่งนู้นด้วยอ่ะ
เออ แล้วก็มีสแกนมีแอปเรียกได้นะทุกคนเนี่ยให้ดู
เพิ่งรู้เพิ่งรู้จะกลับอยู่แล้วเนี่ย
เออ วันหลังถ้าลูกตาลกลับมาไทยก็ลองมานั่งเล่นๆในพระนครนะครับ เอารถจอดปุ๊บแล้วก็เนี่ยเดินได้รอบเลย
ถ้าเราถ้าไม่เปิดแอร์นะเลิศเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีแล้วแอร์เป็นแท็กซี่แล้ว
เฮ้ยนี่ไงทำได้ทำได้อยู่พัดลมไอ้น้
แบบนี้ ดีดีดีแล้วเดี๋ยวนะผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้มูฟมีมันไปไกลลุงลุงมูฟมีมันไปถึงไหนแล้วอ่ะตอนนี้ รัชโยธินไหม
ตอนนี้ก็โซนไฮโซนมันครับ
โซนใครโซนมันใช่ไหม
ำอ๋อเป็นโซน
ถ้าไป
อ่
โซน
อยู่แถวจุฬาก็เปลี่ยนเป็นโซนจุฬาครับ
า อ๋อแล้วก็ลงจุฬาแล้วไปต่อตรงนู้นได้
ใช่ครับก็ไปเปลี่ยน
อ่าโอเค
แต่เรา
โซน
เราให้เขาไปข้ามโซนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้มีจุดแต่ให้โซนนั้นมารับเหมือนกับ บี ที เอส สนามกีฬาอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อแล้วก็ใกล้กับแอมปาร์คคือลานจอดรถสวนร้อยปี
อ่า
แล้วก็จุดที่ว่ามีเปลี่ยน
ก็ไปลงตรงนั้นแล้วก็ต่อไปอีกจุดหนึ่งได้
แล้วก็เปลี่ยนเป็นต่อแล้วก็เปลี่ยนโซน
อ่าโอเค
เดี๋ยวก็รออยู่ที่จุดเดี๋ยวเขาก็มารับ
ก็เป็น ดีงามมากทุกคน
สยามหรืออะไร
มันเป็นแอปของคนไทยนะครับแล้วก็ ความปลอดภัยสวยรถนั่งสบาย
ใช่รถรถดีรถดี
ดีดีดี
เพราะว่าหัวชนตลอดนั่งตุกตุก
เอออันนี้อันนี้ลง
อันนี้สูงอันนี้สูง
ไม่เฮ้ย มีการร้อนให้ด้วย
นี่แรงแรง
โอเคเดี๋ยวเรานั่งชิวๆก่อนนะครับแล้วไปเจอกันที่บางลำพูจ้า โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านต้มยำกุ้งบางลำพูนะครับของแท้นะต้องอยู่ข้างลานจอดตรงทางขึ้นอย่างเงี้ยเออแล้วร้านจอดอยู่ตรงนี้เลยนะแล้วตอนนี้ต้มยำกุ้งก็มาแล้วจ้า ให้พี่ลูกตาลของเราได้ ทำคอนเทนต์ก่อนทำคอนเทนต์ก่อนต้มยำกุ้งบางลำพู อร่อยมากแต่ว่าลุงลุงไม่อยู่นะลุงไปอยู่สาขาสองแล้วเหลือเหลือแต่ป้านะครับเหลือแต่ป้า อ่า เดี๋ยวรออาหารมาครบเดี๋ยวให้พี่ลูกตาลได้ชิมแล้วก็ลองบอกว่ารสชาติเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะให้
เราจะชิมแล้วนะ
พี่ลูกตาลชิมต้มยำกุ้งนะครับ นะครับครั้งแรก
เดี๋ยวเราขอชิมน้ำก่อน ก่อนที่จะ
บอกเลยว่าผมตื่นเต้นแทนเพราะถ้ากลัวไม่ถูกปากแล้วแบบอายแบบเออ
ตายแน่ไม่ใช่
<laughs> ต้องลองชิมก่อนอันนี้แบบเผ็ดน้อย
อืมกลิ่นกุ้งกลิ่นกุ้งดี
เขาจะมีมันมันกุ้งมันกุ้ง
เออ
เออเขาใส่มันกุ้งดีงาม
ใช่มันไม่เหมือนแบบต้มยำแบบร้านอื่นนะ มันแบบต้มยำกุ้งจริงอ่ะ
แล้ว เออ ค่อย
เรามาชิมอันนี้
ค่อยยังชั่ว
นี่
<laughs> ส่วนอันนี้เป็นเอ่อทะเลกระเทียมก็จะมีกุ้งกับหมึก
ปลาหมึก ใช่เราเอาชิ้นเล็กๆชิมก่อนเพื่อจะได้พูดเร็วๆพูดไวๆค่ะ
อ่า
อันนี้ไม่เล็กอันหนวดแล้วละกันเล็กๆเอาน้ำความมันด้วยชอบมากความมัน
คลุกข้าวนิดๆนะจะดี
เอาข้าวนิดดูเยิ้มเลย อ่ะเอามาเป็น
คอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลพุ่ง
ไม่
โอ้เอาเลยครับงับ หวานมันเคลิ้ม แสดงแสดงว่ายังไม่ถึงยังไม่ถึงมือเชฟ
อืม เอ้ย
พอได้
อร่อยเพราะว่ากลิ่นกุ้งดีมากต้องต้องสั่งเป็นซีฟู้ด
อ่า อ๋อมันจะได้ผสมกันทั้งกุ้ง
ใช่มันมีกลิ่นมันกุ้งออกมา
ได้ได้
มันเป็นรสแบบเบาๆอ่ะร้านเนี้ยแต่ว่าโอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกอีกหนึ่งเมนูก็คือผักบุ้งหมูกรอบผักบุ้งนะครับเออจริงๆอยากกินหมูกรอบกะเพราแต่ว่าหมูกรอบเขาไม่พอก็เลยต้องผัดผักผักบุ้งนะอีกเมนูเดี๋ยวขออนุญาตกินตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหมูกรอบมาให้พี่ตาลได้ชิมแล้วก็ อีกรอบหนึ่งนะครับโอเค
แป้งพรของเรา อยู่ในนี้
โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นสภาพนะครับหลังจากจบสงครามเรียบร้อย
กระเทียม แรงมาก
เป็นไงพี่ตาลชอบไหนสุดชอบอันนี้ใช่ไหม
ชอบอันนี้ที่สุด
อ่าลองลงมาก็เป็นอันนี้
อันนี้
ส่วนนี้มันผักบุ้งยากนิดนึงมันยาวทุกคนมันยาว
ยาวจริงๆถ้าเพิ่มหัวกุ้งนะอีกเลิศเลยอะแต่รสรสรสดีแล้วอะ
ใช่ไหม รสดีแล้ว ครับปกติถ้าน้องนุ่นมาน้องนุ่นจะสั่งมันกุ้งเบิ้ลนะแต่ว่าวันนี้อยากให้พี่ตาลได้ลองชิม
เออ
original ก่อน
ทำแบบจี๊บก็ได้ที่ซื้อกลับบ้านแล้วก็ไปเติมอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออมันเหมือนมันขาดแค่นิดหน่อยนิดหน่อยแต่รสชาติโอเค
โอเค ได้เลยครับสภาพเป็นไงครับตอนนี้
สภาพคือร้อนมาก
เหงื่อแตก
เหงื่อแตก พัดลมเล็กๆของเรานี่ก็สู้ไม่ได้
พาคนนิวซีแลนด์มาเที่ยวประเทศไทยตากแดด
คนที่กำลังจะมาจากต่างประเทศแนะนำว่าให้ซื้อใหญ่กว่านี้แบบมันจะมีที่หนีบตั้งโต๊ะ
อ๋อพัดลมพัดลมพัดลมอ๋อ คำแนะนำคำแนะนำตัว
อันนี้เบา
ตัวเราชินแล้วเราอยู่กับความร้อนเหงื่อแตกเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคพี่ตาลจะกินของหวานไหมครับหรือว่าจะไปไหว้ศาลเลย ให้พี่ตาลเลือกให้พี่ตาลเลือก ถ้าของหวานจะเป็นทับทิมกรอบดังมากบางลำพู
ถ้าคุณกรอบมันจะคนละคนละทางเหรอ
ฮะนี่ตรงนี้ทับทิมกรอบอยู่นี่แต่ศาลก็คืออยู่ที่ที่เราจอดรถ
คุณพระต้องกลับไปเหรอ
เอ่อ อ่าถ้าถ้าจะกินของหวานก็เดินไปกินก่อนแล้วก็ค่อยกลับไป
ไปกินของหวานก็ได้ร้อน
อ่า
ถ้าพิมพ์กรอบน่าจะเย็น
โอเคเดี๋ยวเราพาไปกินทับทิมกรอบกันต่อนะครับ โอเคทุกคนเมื่อกี้เราพาพี่ลูกตาลไปกินของหวานทับทิมกรอบที่บางลำพูแต่ที่ร้านเขาเปิดเพลงไงก็เลยใส่เสียงไม่ได้ใส่เป็นซาวให้ฟังเออพูดอะไรไม่ได้ตอนนี้เรากลับกลับมาที่ศาลเจ้าพ่อเสือเนาะเดี๋ยวพาพี่ตาลไปไหว้ศาลจะได้เฮงๆปังๆตอนที่กลับนิวซีแลนด์ ไป เดี๋ยวพอเข้ามานะครับเราก็สามารถมาซื้อได้ยี่สิบบาทแล้วก็นี่เป็นจุดจุดเทียนจุดเทียนก่อน เพื่อเป็นแสงสว่างนำทาง อันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ ก็สามดอกทีละสามดอกมีทั้งหมดหกจุดด้วยกันนะสิบแปดดอกด้วยกันนะครับ แล้วก็ถึงจุดที่หกนะครับ จุดสุดท้าย อ่าให้หนึ่งหนึ่งอยู่หนึ่งอยู่นี่เนาะหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็สองสามสี่ห้าแล้วก็หกนะครับ เป็นไงครับพี่ตาลรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างไหมครับ
รู้สึกว่าเงินไหลมาเทมาทันที
โอเค เสร็จเสร็จภารกิจแล้วครับทุกท่าน ตอนนี้ออกมาจากศาลเจ้าพ่อเสือแล้วนะครับ ในพี่ตาลของเราก็ได้รับพลังงานบางอย่าง พร้อมที่จะกลับนิวซีแลนด์แล้ว
แรง
ก็อันนี้ฝากบอกทุกคนนิดนึงนะ ถ้าด้านในอ่ะชุดของไหว้อ่ะยี่สิบบาทนะครับ เออถ้าเกิดใครมาให้เดินเข้าไปข้างในเลย ถ้าถ้าอยู่ข้างนอกอาจจะโดนได้ เมื่อกี้ก็เกือบโดนแล้วนะ เขาบอกว่าห้ามใส่แล้วต้องใส่แมสใช่ป่ะ เหมือนเขาจะขายแมสให้เราตรงทางเข้า แต่ว่าคนข้างในเขาบอกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ก็เดินเข้าไปได้เลย ก็ระวังไว้นะครับศาลเจ้าพ่อเสือ ถ้าของของมูลนิธิก็คือเข้าไปข้างในเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปส่งพี่ตาลขึ้นรถกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้ เพราะว่าพี่ตาลก็น้ำหนักลดลงไปกี่โลแล้วครับตอนนี้
เออลดลดหรือขึ้น
ไม่สิเธอเหงื่อแตกพลักๆใช่ไหม
ถ้าจะนับเหนือก็น่าจะหลายกิโลอยู่
<laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวไปส่งพี่ตาลก่อน วันนี้นี่นะ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
อันนี้ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็พาพี่ตาลมาเที่ยวนะครับ ก่อนพี่ตาลจะกลับนิวซีแลนด์นะครับ อ่ะพี่ตาลฝากช่องหน่อย
ฝากช่องใครแล้วก็ฝากช่องจิ๊บก่อนจิ๊บช่วยเหลือทุกอย่างเลย แล้วก็ฝากช่องเราด้วย I am ลูกตาลนะเที่ยวนิวซีแลนด์แล้วก็อาจจะมีเที่ยวไทยแต่ว่าอาจจะเป็นครั้งหน้านะว่าเพราะรอบเนี้ยมีเพื่อนบอกว่าควรทำแต่ว่าไม่ได้เอากล้องมา โอเคนะ
โอ้โหเรือก็มานี่เอง โอเค เดี๋ยวทิ้งทิ้งทิ้งลิงก์ช่องลูกพี่ตาลเอ้ย I am ลูกตาลอ่าลูกพี่ตาลเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ไปติดตามรับชมได้นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมทำอะไรฮะ อย่าลืมทำอะไรฮะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์ อ่ากด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ บ๊ายบาย